ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้กะสิพาพี่พาน้องมาอ่าเบิ่งงัวงามอีกนะครับพี่น้องครับเป็นบรามันลูกผสมนี่แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกะกลับมาที่ อ่าคอกของฮ้อยพันศักดิ์คือเก่านะครับพี่น้องครับพิกัดกะอยู่ที่บ้านโพนสว่างตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง เอาวันนี้กะมีมาให้พี่น้องจังที่เห็นอ่าอยู่หน้าจอนี่แหละครับ เอาคำผู้ใดขอมาแล้วนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์ให้แน่นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าพี่น้องนี่จะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนหมู่เลยนะครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งแต่ละโตกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามื้อนี้อ่า มีมาให้เอาคู่นี้ก่อนเลยเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกครับลูกแรกครับ
เอา อันนี้ลูกแรกนี่ตัวนี้เป็นลูกของไอ้พ่อใดครับนี่
ซีไว้ครับคนว่าซีไว้ครับใบไม่เห็นครับ
ซี วายศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน้อยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ นี่แหละครับ ซี วาย อายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
สิเข้าแปดเดือนครับผม
จะเข้าแปดเดือนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเดี๋ยวสิพาพี่พน้องเบื้องไกลๆเลยนะครับพี่น้องนี่ ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อายุจะเข้าแปดเดือนแล้วนะครับพี่น้องคุณยางไวๆกับป้าหญ้าเขียวๆนี่แหละครับพี่น้อง อ่าเราสิพาพี่พน้องยางน้ำเบื้องไอ้ตัวลูกตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่า บัดนี้ตัวแม่มันล่ะครับผสมไว้ไหมครับลูกใหญ่แล้ว
แม่ผสมแล้วครับผมรับประกันท้องครับ
แม่นี่รับประกันท้องไอ้ผสมพอใดครับ
เอ่อ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละส้นสูงตัวนี้ก็ที่ร้อยสี่สิบบวกเลยนะครับพี่น้องครับ นี่
ยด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 
ใครอยากจะได้เป็นคู่แม่ลูกแล้วก็ อ่าผสมไว้โดนด้วยครับแม่มันนี่
ผสมไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ วันที่หนึ่งเดือนห้าครับ
โอ้ตรวจท้องไหมครับตัวนี้
ตรวจท้องเรียบร้อยครับรับประกันครับ
แสดงว่ารับประกันท้องนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่แหละครับใครอยากจะได้แบบนี้อันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับเด้อ
ครับ
คู่แม่ลูกแล้วก็ตัว ตัวแม่ตัวนี้รับประกันท้องนะครับนี่ตัวลูกมันนะครับพี่น้องครับ เอา
ง่ายน้ำมันครับ
ลูกกะสิ ร้อยสามสิบได้แล้วครับพี่น้องครับลูกนี่เนื้อหนังนี่สันใหญ่ย่างคักครับนี่ เนื้อหนาๆแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับ อ่า บัดนี้คู่นี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ให้ต่อพี่น้องสิบห้าห้าพันครับผม หนึ่งแสน
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับเอาต่อรองได้แหละครับพี่น้องครับสิบห้าหากะถือว่าได้งัวสองสามตัวกับตัวในท้องครับพี่น้องครับอ่ารับประกันท้องเลยเด้อครับเด้อนี่แหละครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม ลูกง่ายดีครับ
นี่
ง่ายหนาเลิกดี
ลูกนี่ หนังหนาดีครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อ ลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับพี่น้องครับ อ่ะ
ใจลูกงามมากครับ
นี่เด้อครับพี่น้องครับ จะวนให้เบื้องรอบๆทางนี้ครับพี่น้องครับ
ตานอกจับปานหัวผูพี่น้อง
<laughs> นอกตั้งดีเด้อครับพี่น้องนี่เห็นบ่ เอา กะให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงหน้าคอกเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ กะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งหกเก้า
ครับ
เจ็ดสองหนึ่งสองครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ เบอร์
ต่อได้พี่น้องต่อลงนะครับต่อได้เป็นหาบตาครับ
ต่อได้หาบตาคือเก่าครับพี่น้องครับเป็นไดไอช่วงมังหันคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องบ่ครับ
คิดฮอดหลายครับ
คิดฮอดหลายนะครับมีเพิ่นมี
ครับผม
เอฟ ซี ด้วยครับพี่น้องไอ เอฟ ซี นี่โทรมาถามเบอร์ห้อยพันศักดิ์ว่าซั่นว่าบ่รู้เฮ็ดเบอร์เสียไสว่าซั่น
ฝากไปทางครับวิเชียรบุรีครับ
ทางเพชรบูรณ์นั่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้นี่นะครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมันนำมาเบิ่งนี่แหละครับว่างัวอยู่จังไดนะครับพี่น้องครับเอา คู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
อ่าบ่มีครับผมขาทกขาถอน
อ่า
ลูกกลางสุด รับประกันให้ครับผม
อ่านี่นะครับพี่น้องครับ เอาสีอาจจะเป็นวูบวาบวูบวาบจังหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ก็เขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกเอานะครับพี่น้องครับนี่แหละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับ นี่เนาะอ่าต่อไปเอาตัวไหนครับ
ตัวแม่แดงก็ได้ครับผม
เอาตัวแม่แดงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้นี่แดงอ่าแดงใหม่เด้อครับแดงเข้มดีตัวไหนเด้อครับพี่น้องนี่แหละรูปร่างส้นสูงนี่ร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่เนื้อหนังใหญ่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจังโตแบบนี้นี่เพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่หรือว่า ผสมตัวใดไว้ท้องหรือบ่ท้องนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ เอา
ผสม เค เอฟ หกแปด ครับ
ผสม เค เอฟ หกแปดได้จักเดือนแล้วครับ
ครับผม เริ่มวันที่สี่เดือนหาครับ
วันที่สี่เดือนหาอันนี้มีใบไห่อยู่น้ำเด้อครับพี่น้องครับ
ครับมีใบมีหลอดพร้อมครับ
มีใบมีหลอดนะครับพี่น้องครับ เค เอฟ หกแปด กะ ผสมวันที่สี่เดือนพฤษภาปีหกสี่นะครับกำหนดคลอดกะเดือนวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับพี่น้องครับตัวนี้รับประกันท้องให้บ่ครับนี่
รับประกันท้องครับตรวจท้องครับเรียบร้อยครับ
ตัวนี้รับประกันท้องตรวจท้องให้เรียบร้อยเลยเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละอ่าแดงทั้งตัวแดงใหม่ดีเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็แข้งขานี่ดำดีนะครับพี่น้องนี่แหละ ทิพหูขอบหูนะครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้ ตัวนี้เด้อครับเด้อสิพาพี่พาน้องอ่าเบิ้งคักๆครับพี่น้องครับ เอา ตัวนี้นี่อ่าคุณพี่พันศักดิ์นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ สิบสามเจ็ดพันครับ
สิบสามเจ็ดนะครับพี่น้องครับ
ครับหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันนะครับตัวนี้เด้อรับประกันทองกับอ่า KF หกแปด นะครับพี่น้องครับ
สีประตงม่วงครับว่ามีหมองขาวครับขาวแต่แขว
นี่ อันนี้ <laughs> เอานี่แหละครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ตัวนี้ตัวนี้สูงไงเด้อครับเด้อ เอาเทียบความสูงกับไอ้ง้อให้เบิ่งนะครับนี่ นี่นะครับพี่น้องครับ เอา
มาลงมา
อ่า นั่นเห็นบ่พี่พันศักดิ์สูงประมาณร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่านี่แหละครับพี่น้อง
หนึ่งหกเก้าครับความสูงผม
อ่า นี่นะครับเด้อ ใครอยากจะได้ตัวนี้หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันนะครับหางลากดินหางลามดีนะครับพี่น้องเอาปล่อยยางให้พี่น้องเบิ้งครับบัดนี้
ครับเอา
เออ นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ ให้เบิ้งไกลๆเลยครับพี่น้องครับ
ต่อได้มัดคู่ตัวครับพี่น้องครับเหมือนเดิมครับ
ต่อรองได้ทุกทุกตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอามีแม่ลูกผ่านไปแล้วก็แม่ท้องนี่ผ่านไปนะครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ้งอ่าอีกแม่หนึ่งนะครับพี่น้องครับเอา จะพาทุกๆท่านเดินไปชมตัวนี้ครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับเด้อ เอา บัดนี้ไอ ตัวนี้แหละครับผสมไปไหมครับนี่
ผสมท่านในพานรอบครับผม
ท่านในพันเลาะนี่เป็นงัวสาวป่ะครับ
งัวสาวครับผม
งัวสาวผสมใส่พอไหนไปครับ
ใส่ตัวครับว่าตัวกันครับผม
โอ้ผสมโตนะครับพี่น้องครับผสมโตแต่ว่าบ่ท่านในพันรอบเด้อครับจักมือแหละครับนี่สองอาทิตย์ได้ไป
ครับผม ประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ
ครับเขียนไว้อยู่
อ่านี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ใครอยากจะได้ตัวนี้ส้นสูงกับสี่ร้อยสามสิบห้าไปหาร้อยสี่สิบนี่แหละครับพี่น้องอยู่ในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ๋อใครอยากจะได้ตัวนี้ใส่นี่นะครับมาเบิ่งราคาเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับตัวนี้เอาคุณพี่ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดเลยหกสิบสามครับ
อันนี้ที่เป็นราคาเบาๆกลางๆนะครับพี่น้องครับหกหมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม แดงดีครับ
อ่า นี่นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งอ่า ส้นหน้าขอบหูนะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้ก็สีแดงดีแดงทั้งตัวเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ
ครับขันบ่ติดกับไปสะสมมาแม่พี่น้อง
นี่ อ่านี่นะครับพี่น้องครับผมว่าติดอยากได้พอได้ผสมบ่ไม่แล้วอ่ะ
ครับ
นี่ เอา เดินดูรอบๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับตำหนิบ่มีครับผม
ไม่มีนะครับ เอานี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้มือนี้มาให้พี่ให้น้องนี่ อ่า หนึ่งโคมนะครับพี่น้องครับก็อีกสองตัวนะครับพี่น้องครับ เอา เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับเอาอยากจะฝากอ่าอันใด ถึงพี่ถึงน้องบ่ครับตัวนี้
อันสำหรับผู้อยู่ไกลก็ขึ้นฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับผู้อยู่ไกลก็ขึ้นฮอดคือกัน ครับ
<laughs> อ่า บัดนี้อันนี้เห็นเห็นมานี่เห็นขอกไม้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
อ่า นี่นะครับเนาะ โอ้ขอกไม้มานี่เสียวงอเขามาอีกบ่ครับบัดนี้
เอาเขาคือเก่าครับพี่น้องครับ
เอาเข่าคือเก่าด้วยครับพี่น้องครับ นี่ นี่เบื้องตัวนี้อีกรอบกันครับพี่น้องครับก่อนที่ปิดคลิปเนาะนี่ตัวนี้แดง
ต่อ ต่อลงไปพี่น้องเปิดให้ต่อครับนี่บ่แพงเด้
อ่า
เปิดให้ต่อครับเปิดให้ต่อ
ครับผมเอาผู้ใดมักในเรื่องของเม็ดสีโค้งสั่งง่ายๆตัวนี้ก็มีมาให้แล้วครับพี่น้องครับท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ อ่า เอาจังในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันว่าจะไปเปิดราคาอ่าอยู่หน้าคอกคอกไหนนะครับพี่น้องก็ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง